City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo นะครับ ตัวนี้รถปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะ ตัวนี้มาพร้อมเลขไมล์แค่ เก้าพัน กว่ากิโลเอง เลขไมล์หลักพันนะครับพี่ ออกใหม่มี เจ็ดเกือบแปดแสน วันนี้เหลือแค่ ห้าแสน กว่าบาทนะครับพี่ หรือพี่นำแบงค์สิบเข้ามานะครับพี่ เป็นส่วนลด เหลืออยู่ที่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันก่อน อ่า อ่า สวยใช่ไหมล่ะครับผม มาพร้อมออปชันอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกระจังหน้าแบบรังผึ้งแบบทรงสปอร์ตนะครับผม ตัดด้วยโลโก้ Honda แบบสีเงินนะครับผม ส่วนล่างนะครับเป็น Kevlar นะครับ ส่วนชุดไฟนะครับผมเป็นชุดไฟแบบ Full แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม และมาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกอีกหนึ่งชุดนะครับ ส่วนแม็กนะครับเป็นแม็กทรงสปอร์ตเลยสีดำเงาตัดสีเทานะครับผม ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับ ตัวนี้มาแบบทรงสปอร์ตเลย ส่วนกระจกมองข้างนะครับผมมาพร้อมกับ กระจกมองข้างแบบดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ส่วนกุญแจนะครับเป็นแบบ keyless นะครับผม สามารถกด ปลดล็อกหรือล็อกผ่านรีโมทได้เลยนะครับ ส่วนมือจับก็เป็นแบบ keyless นะครับ สแกนนิ้วมือเลยนะครับผม อ่า อ่า ส่วนภายในนะครับผมตัวนี้นะครับ จะมาพร้อม ออปชันก็คือ กระจกนะครับผมจะเป็นระบบออโต้นะครับ ออโต้หน้าหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกระจกนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น อ่าปุ่มปลดล็อกหรือล็อกข้างในนะครับ ส่วนนี้เป็นตัวพับกระจกอัตโนมัตินะครับ ผมสามารถกดพับได้หรือปรับออโต้ได้เลยนะครับผมอ่า ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพี่ก็คือตัวนี้นะครับผมสามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็เปลี่ยนเพลงได้นะครับ แล้วก็กด รับสายวางสายได้ แล้วก็สามารถมี คำสั่งเสียงได้ด้วยนะ ตัวนี้เป็นเป็นคำสั่งเสียงได้ด้วย แล้วก็ส่วนด้านขวานะครับ จะเป็นตัว Push Control นะครับ ผมสามารถเซตนะครับเซตความเร็วตามรถตามรถคันหน้าคันนี้ตัวนี้จะยังไม่ได้นะครับ แต่สามารถเซตความเร็วเฉพาะของเราได้ แล้วก็เราเซตเสร็จนะครับ เราก็ค่อย ประคองเฉพาะเบรกนะครับผม ถ้าเราจะเลิกใช้ก็คือกด cancel ได้เลยนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับยังมาพร้อม Paddle Shift ด้วยนะ สามารถเล่นเป็นเกียร์ manual ได้หรือออโต้ได้เลยนะครับผม อ่า แล้วก็ส่วนหน้าจอนะครับผมจะเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับผมก็คือเป็นจอ แปด นิ้วเลยนะครับ อ่า ตัวนี้สามารถฟัง YouTube ได้นะครับ สามารถเชื่อม AirPlay หรือ CarPlay ได้เลยนะครับ พี่ผ่าน มือถือแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียบสายนะ ส่วน Bluetooth ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับผม แล้วก็ ส่วนระบบแอร์นะครับพี่จะมีระบบตัวนี้ครับจะเป็นตัวพัดลมนะสามารถ ปรับแรงปรับเบาได้นะหรือกดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับพี่อ่าส่วนตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ว่าจะให้แอร์แอร์ออกทางไหนนะออกหาเราหรือกับเท้าหรือออกเท้าอย่างเดียวหรือเป่าเท้ากับกระจกได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นการควบคุมอุณหภูมินะครับผมสามารถปรับอุณหภูมิได้หรือจะใช้เป็นออโต้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่า นะครับส่วนตัวนี้นะครับปุ่มปุ่ม A เอ ซี คือปุ่มปรับ ปรับความเย็นนะครับแต่ถ้าไม่เปิดตัวนี้ได้ไม่ได้พี่แต่มันจะเป็นแค่ลมเป็นคล้ายๆพัดลมครับพี่แต่ถ้าเปิด มันจะทำความเย็นให้นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มระบบ หมุนเวียนแอร์เฉพาะในรถนะครับพี่แต่ถ้าเรากดปิด กดปิดนะถ้าเราขับไปที่ที่มันมีกลิ่นนะครับพี่กลิ่นมันจะลอยเข้ามาในรถเรานะครับแนะนำให้เปิดไว้เนาะอ่าส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันก็คือ เวลากระจกด้านหน้าเรามีหมอกมีควันนะครับพี่สามารถเปิดตรงนี้นะครับให้เป่าไล่หมอกได้นะครับผมอ่า แล้วก็ส่วนปุ่มตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม Max Cool ก็คือเปิดระบบแอร์แบบสูงสุดเลยนะครับอ่า แล้วก็ส่วนระบบเกียร์นะครับผมจะมี อยู่ ประมาณส่วนระบบเกียร์นะครับผมเกียร์ก็จะมีเป็นเกียร์ P R N D D คือเดินหน้านะครับพี่ตัว S นี้ก็คือปรับเป็นโหมดสปอร์ตเราสามารถเล่น paddle shift ได้เลยนะครับพี่ สามารถเล่นเกียร์แบบ manual แบบใครชอบสายซิ่งเนาะอ่าแล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมโหมด Econ นะครับตัวนี้คือโหมดประหยัดพลังงานนะครับพี่ ถือว่า จากเดิมอ่ะมันเป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เนาะมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม ต่อกิโลลิตรนะครับพี่แต่ถ้าเปิดตัวนี้ก็จะประหยัดเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเบรกเบรกเบรกออโต้นะครับพี่ก็คือถ้าเรากดเปิดนะครับ เวลาเราติดไฟแดงเราเหยียบเบรกรถจอดนิ่งเราปล่อยเบรกได้นะครับแล้วเวลาไฟเขียวเรา แตะแค่คันเร่งตัวนี้ก็จะเดินหน้าและปลดเบรกเองนะครับผมส่วนเบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือเหมือนเดิมนะครับเป็นเบรกมือมือ นะครับยังไม่เป็นไฟฟ้าเนาะตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นช่อง ยู เอส บี สามารถ เสียบ ยู เอส บี ต่อกับโทรศัพท์ได้ นะครับผม อ่าต่อโทรศัพท์ได้หรือ สามารถชาร์จชาร์จแบตผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับสองตัวนี้ได้เลยนะครับหรือ sync โทรศัพท์เข้ากับรถกับหน้าจอของเราก็ได้ด้วย ส่วนตัวนี้จะเป็นที่เอาไว้เสียบกล้องหรือว่าเอาไว้เป็นตัวชาร์จแบตอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับเป็น power outlet นะครับผมอ่านะครับ ส่วนภายในนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบนะครับพี่แต่จะติดตรงนี้อาจจะเป็นพลาสติกหน่อยนะครับสำหรับ Honda เนาะแต่ว่าก็เป็นพลาสติกที่ประกอบด้วยความแข็งแรงนะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหนังนะครับผมเป็นหนังดำด้ายแดงเนาะอ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเบาะข้างหลังกันนะครับผม อ่า ส่วนตัวเบาะนะครับผมจะเป็นเบาะทูโทนนะครับเป็นกำมะหยี่เป็นสีแดงตัดตัดดำนะเป็นกำมะหยี่แบบสวยๆแบบทรงสปอร์ตเลยอ่ะอ่า ส่วนด้านข้างก็จะเป็นโทนดำเหมือนเดิมนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูรอบคันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ารอบคันมีอะไรอีกบ้างนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับอ่า มาดูรอบคันกันนะครับ อ่า ตัวส่วนส่วนตัวไฟท้ายนะครับพี่จะเป็นไฟท้ายแบบ สวยๆแบบทรงสปอร์ตเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้ อาร์ เอส นะครับผมแบบชัดเจนเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับพร้อมชุดแต่ง สเกิร์ตหลังนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Kevlar มาให้เลยนะจากศูนย์แท้นะครับส่วนท่อจะออกด้านขวานะอ่า แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกล้องถอยหลังด้วย ตัวนี้มีกล้องมีเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะแล้วก็มาดูภายในห้องโดยสารนะครับห้องเก็บของเนาะ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมไฟหนึ่งดวงตัวนี้ไฟนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ส่วนเบาะหลังสามารถพับได้ไหมเบาะหลังก็สามารถพับลงไปได้เลยนะครับ พับไปอย่างนี้เลยนะครับก็จะเรียบเลยสำหรับใครที่มีเด็กสามารถปู topper ให้เด็กนอนเล่นได้เลยนะครับด้านหลัง แล้วก็มาดูส่วนตรงนี้นะครับ ที่รองนะครับถ้าเป็นตรงนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือของแท้จากศูนย์นะครับพี่เป็นของแท้จากศูนย์เลยส่วนด้านล่างก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับเป็นถาดรองกำมะหยี่เนาะอ่า ข้างบนก็จะมี อ่าแม่มีแม่แรงมีที่ขัน อ่าตัวตัวรถให้นะครับผมน็อตน็อตรถให้นะครับแล้วก็มีกระเป๋าฉุกเฉินของ Honda นะครับตัวนี้ถือว่าสุดยอดแล้วก็มีเชือกจูงนะครับส่วนข้างล่างมีอะไรอีกไหมนะครับส่วนข้างล่างจะเป็นยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะครับพี่จะไม่ใช่ล้อแม็กนะอ่าเป็นล้อกระทะนะอ่า อ่าส่วนด้านท้ายเราดูเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องอีกทีนึงนะครับว่ารถมือสองสภาพป้ายแดงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันมาเลย ส่วนตัวห้องเครื่องนะครับเราสามารถสังเกตได้หลายจุดเลยนะครับว่ารถโดนมาหรือไม่โดนมานะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะอ่า อ่า ส่วนวิธีเปิดนะครับผมจะอยู่ด้าน คนขับนะครับอยู่ด้านล่างเลยอันนี้คือฝากระโปรงนะครับผม ส่วนข้างบนนี้จะเป็นฝาถังน้ำมันนะครับผมมีสองจุดตรงนี้เลยนะครับ อ่า สลักนะครับส่วนมากสลักของของรถนะครับจะอยู่ตรงตรงด้านนี้ตรงกับตรงนี้เลยตรงกับโลโก้นะครับอยู่ด้านขวาเลยแล้วก็ปัด แล้วออกมาเลยนะครับผม โอ้โหร้อนมากเลย นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับดูได้เลยว่าเป็นรถที่เดิมจากโรงงานเลยนะครับแท้จากศูนย์ไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นน็อตหรืออะไรนะครับอ่าเรามาดูตรงนี้นะครับผมก็คือน็อตฝากระโปรงไม่มีสีถลอกเลยอ่าไม่มีสีถลอกนะพร้อมบาร์โค้ดตรงนี้เป็นบาร์โค้ดแท้มาจากศูนย์นะ อันนี้ดูได้เลยถ้าเปลี่ยนฝากระโปรงมาจะไม่มีโลโก้แบบนี้หรือบาร์โค้ดแบบนี้นะครับอ่า ส่วนน็อตคานน็อตเครื่องนะครับก็คือเราจะสังเกตก็คือจะมีสีแต้มจากโรงงานเลย เป็นสีแต้มนะครับ สีนี้เราไม่สามารถแต้มเองได้นะมันจะเป็นสีเฉพาะของเขาเลยนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นสีแต้มโรงงานถ้ามีรอยขันรอยถอด สีผิดเพี้ยนก็คือนั่นแหละรถเคยยกเครื่องหรือทำเครื่อง อะไรมา ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนส่วนทุกอย่างนะครับ สภาพเหมือนป้ายแดงทุกอย่าง ป้ายแดงรับประกันไง ผมก็รับประกันอย่างนั้นนะครับผม เรามีการรับประกันสูงสุดถึง สาม ปี เรามีรับประกันให้สูงสุด สาม ปีเลยนะ ป้ายแดงรับประกันไงเราก็รับประกันอย่างนั้นนะครับ หรือใครสนใจโปรโมชั่นดีๆนะครับ สามารถ แอดบัตเขียวแอดเก้าเก้าเอ็นหรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับผมหรือ โทรมาที่ ศูนย์ หก ห้า สอง สอง แปด เก้า เก้า ศูนย์ สาม นะครับผม วันนี้ขอบคุณครับ เร็วไปเร็วไป